โรตีกรอบกี่แคลนะครับ ถ้าเป็นโรตีธรรมดาเนี่ยแคลอรี่ก็จะประมาณข้าวหนึ่งจานเลยนะ เพราะว่าโรตีก็เป็นแป้ง แล้วเขาก็ใส่เนยลงไป พอทอดเสร็จปุ๊บก็จะมีใส่น้ำตาล ใส่นมข้นหวานเข้าไปอีก ถ้ากินเป็นประจำเนี่ยคืออ้วนแน่นอนครับ ไม่อ้วนก็เป็นเบาหวาน <laughs> ไม่ต้องวินิจฉัยเลยนะ แต่พอเป็นโรตีกรอบก็จะดีขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแป้งก็จะบางกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเราราดน้ำตาลนมข้นอะไรเยอะเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ก็จะอ้วนเหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าใครลดน้ำหนักอยู่แล้วอยากกินนะ พี่แนะนำซื้อแค่หนึ่งแผ่นพอ แล้วก็บอกเขาว่าให้ราดนมน้อยๆ
Yes.
ไม่ต้องใส่น้ำตาล เออ กินแบบว่าพอให้หายอยากอะถ้าใครเก่งกว่านั้นครับ ก็คือให้เลิกกินไปเลย อย่างพี่เนี่ยเคยติดอยู่ช่วงหนึ่ง ไปไหนก็ร้องหาโรตีอะแต่ตอนเนี้ยไม่กินก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เพราะว่าการที่เราจะเลิกแป้งเลิกน้ำตาลได้เนี่ย วิธีที่ดีที่สุดก็คือหักดิบเลยครับ เขาบอกว่า สาม วันแรกเนี่ยเราจะรู้สึกแบบโหยมาก แต่ว่าถ้าผ่าน สาม วันนี้ไปได้นะ ความอยากน้ำตาลเราอาจจะน้อยลง พอระยะยาวไปเราก็จะรู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้อยากเลยนะ มีคุณหมอคนนึงบอกว่าให้เราอ่ะกินวิตามิน บี เพิ่มที่มาจากยีสต์ธรรมชาติ อันนี้ก็จะช่วยลดความโหยของน้ำตาลในช่วง สาม วันแรกได้เหมือนกัน ใครอยากเลิกน้ำตาลจริงๆนะ ลองดูครับสู้ๆ